ภัยพิบัติในประวัติศาสตร์โลก ภัยพิบัติเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ร้ายแรง ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย และสูญเสียอย่างมหาศาล เหตุการณ์เหล่านี้ช่วยสอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและความรุนแรง ภัยพิบัติจากมนุษย์สามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆได้แก่ สงคราม เช่น สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง สงครามเย็น สงครามในตะวันออกกลาง เป็นต้น การก่อการร้าย เช่น การโจมตีนายวันวัน การโจมตีกรุงปารีส ปี สองพันสิบห้า การโจมตีกรุงลอนดอนในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้น การปล่อยมลพิษ เช่น ภาวะโลกร้อน ฝนกรด มลพิษทางอากาศ เป็นต้น สงคราม สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สงครามที่ก่อให้เกิดความสูญเสียมากที่สุดครั้งหนึ่ง ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สิบหก ล้านคน และในอีกไม่กี่ปีต่อมา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามที่ก่อให้เกิดความสูญเสียมากที่สุดอีกครั้งหนึ่ง คือสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หกสิบ ล้านคน และยังมีผู้ที่สูญหายอีกมากมาย สงครามเย็น คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สงครามที่ดำเนินอยู่เป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี ระหว่างสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต สงครามในตะวันออกกลาง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน สงครามที่ยืดเยื้อและซับซ้อน ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับล้านคน การก่อการร้าย การโจมตีนายวันวัน คริสตศักราช สองพันหนึ่ง การโจมตีด้วยเครื่องบินพาณิชย์สี่ลำ ต่อเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คน การโจมตีกรุงปารีสในปี สองพันสิบห้า การโจมตีของผู้ก่อการร้ายมุสลิม ต่อเป้าหมายต่างๆในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ คน การโจมตีกรุงลอนดอนปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด การโจมตีของผู้ก่อการร้ายมุสลิมต่อเป้าหมายต่างๆในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบแปด คน การปล่อยมลพิษ ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนสภาวะภูมิอากาศที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่น น้ำท่วม ภัยแล้ง พายุรุนแรงเป็นต้น ฝนกรดที่ปนเปื้อนด้วยสารมลพิษทำให้เกิดความเสียหายต่อพืชผล สัตว์ และโครงสร้างพื้นฐานของมนุษย์ มลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษการปนเปื้อนที่อยู่ในอากาศ ที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคปอด โรคมะเร็ง เป็นต้น ภัยพิบัติจากเนื้อมือมนุษย์นั้น เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อมนุษยชาติ เหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนทั่วโลก เราต้องร่วมมือกันเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและความรุนแรง เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติมนุษย์ ข้อมูลในคลิปนี้มาจากแหล่งต่างๆมากมาย ขอขอบคุณแหล่งต่างๆมากมายที่ให้ข้อมูลที่ช่วยเหลือในการสร้างคลิปนี้